วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับ ประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกในกลุ่มที่ได้รับตัว VIP กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ และจะเป็นคู่ไหนอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์ขอคนละ1ไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปหรือยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคัพนะครับอย่างคู่อินเตอร์ ไมอามี่นะครับพบกับปอร์โต้นะครับแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับ คู่ที่2นะครับ ซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับพบกับ แอตมาดริดนะครับแข่งขันกันในเวลาตี 5นะครับ และคู่ที่3นะครับปารีสนะครับพบกับโบตาโฟโกนะครับแข่งขันกันในเวลา 8 โมงนะครับ โอเคครับเราไปลุยคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ5นัดหลังสุดนะครับไมอามี่นะครับเก็บชัยชนะไปได้2แพ้1เสมอ2นะครับ และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ โคลัมบัสครูนะครับถล่มโคลัมบัสครูไปด้วยสกอร์5-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของปอร์โต้นะครับ5นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้3แพ้1เสมอ1นัดนะครับ และทริปที่ไปเยือนของปอร์โต้นะครับถล่มวีแดดคาซา บาลังกานะครับไปด้วยสกอร์1-0นะครับ จากผลงานทั้ง2ทีมนะครับจะเป็นไมอามี่นะครับที่ฟอร์มเหนือกว่านะครับ ต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับตอนนี้ราคาต่อแฮนดิแคปเปิดมา1ลูกนะครับ ฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกเปิดมา 0.86 นะครับตอนนี้ไหลขึ้นมา 1.02 นะครับและราคาทีมเหย้านะครับเปิดมา 0.90 นะครับตอนนี้ขยับลงมาที่ 0.88 นะครับ ส่วนอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับเปิดมา 3.42 นะครับ ขยับขึ้นมา 3.6 3.93 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 1.86 นะครับขยับลงมา 1.56 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา 3.69 นะครับขยับขึ้นมา 4.83 นะครับ ส่วนราคาหน้างานตอนนี้นะครับปอโต้นะครับต่อราคาปอปอนะครับและเรทราคานะครับ และเรทราคาฝั่งของทีมเยือนนะครับตอนนี้เปิดมา 0.78 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาลบ 0.92 นะครับ อัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับตอนนี้เปิดมา 4.15 นะครับ จากตอนแรกนะครับ เปิดไหลมา 3.93 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกไหลมา 1.56 นะครับตอนนี้ไหลมา 1.60 นะครับ ส่วนของราคาทีมเหย้านะครับจากตอนแรกไหลมา 4.83 นะครับตอนนี้ขยับลงมา 4.65 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับทั้งแฮนดิแคปและราคา แล้วก็ราคา3หน้านะครับผลจะออกไปทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับปอโต้ต่อ1ลูกนะครับ เรทราคาสูงก็ไหลขึ้นด้วยนะครับผมมองว่าปอโต้มีโอกาสทำประตูเพียง1ลูกนะครับ และสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ชนะ 2-1 นะครับ ส่วนใครอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งนะครับบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ ต่อไปคู่ที่2นะครับ Seattle Sounders นะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแข่งขันกันในเวลา 5:00 นนะครับ มาดูฟอร์มนะครับ5นัดหลังสุดของ Seattle Sounders นะครับเก็บชัยชนะไปได้2แพ้3นัดนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ มินนิโซตานะครับแพ้ด้วยสกอร์2-3 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของแอตมาดริดนะครับ5นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้3แพ้2นัดนะครับและทีมที่ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับถล่มคิโรนาไปด้วยสกอร์4-0นะครับ ดูจากผลของทั้ง2ทีมแล้วนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับจะมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับ มาดูราคาเปิดนะครับตอนนี้ราคาเปิดแฮนดิแคปเปิดมาต่อ1ลูก1ลูกครึ่งนะครับ ส่วนของทีมเยือนนะครับเปิดมา 0.96 นะครับ ตอนนี้ขยับลงมา 0.90 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับตอนนี้เปิดมา 0.80 นะครับขยับขึ้นมา 1.00 นะครับ และอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเปิดมา 4.83 นะครับขยับขึ้นมา 5.00 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 1.32 นะครับขยับลงมา 1.28 นะครับ ส่วนของทีมเหย้านะครับเปิดมา 7.00 นะครับขยับขึ้นมา 8.00 นะครับ ส่วนของราคาหน้างานนะครับตอนนี้ปารีสนะครับ ราคาต่อเปิดมา2ลูกนะครับ และเรทราคานะครับ ของทีมเหย้านะครับเปิดมา 0.98 นะครับฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 0.83 นะครับ และอัตรา1คูณ2นะครับ ราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกเปิดมา 5.00 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 5.20 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกไหลมา 1.28 นะครับตอนนี้ไหลลงมา 1.26 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกไหลมา 8.00 นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา 10.00 นะครับ โดยสูตรเทคนิคของผมแล้วนะครับดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับทั้งแฮนดิแคปและก็อัตรา1คูณ2นะครับ ผลจะออกไปทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับคู่นี้อาจจะยิง กันเกิน3ไม่เกิน3ลูกนะครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ จะชนะในเกมนี้นะครับ เราไปดูคู่สุดท้ายนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับโบตาโฟโกนะครับแข่งขันกันในเวลา 8 โมงนะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสนะครับเก็บชัยชนะไปได้ มีนัดล่าสุดนะครับที่พบกับมงเปเลียนะครับถล่มไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอแชร์นะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของโบตาโฟโกนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้4แพ้1นัดนะครับและทริปที่ไปเยือนของโบตาโฟโกนะครับถล่มซานโตสไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ มาดูราคาเปิดนะครับตอนนี้แฮนดิแคปราคาต่อนะครับเปิดมา2ลูกนะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา 0.94 นะครับไหลลงมา 0.91 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับตอนนี้เปิดมา 0.82 นะครับขยับขึ้นมา 0.99 นะครับ และอัตรา1คูณ2นะครับ ราคาพูเสมอตอนนี้เปิดมา 4.56 นะครับ ขยับขึ้นมา 6.10 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับ เปิดมา 6.80 นะครับ ขยับขึ้นมา 10.50 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับ เปิดมา 1.36 นะครับ ตอนนี้ไหลลงมา 1.18 นะครับ มาดูราคาหน้างานนะครับ ตอนนี้ปารีสนะครับต่อขึ้นมา 2 ลูกนะครับ และเรทราคานะครับ ฝั่งของปารีสนะครับ ตอนนี้เรทราคาอยู่ที่ 0.98 นะครับ และฝั่งของโบตาโฟโกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.83 นะครับ อัตรา1คูณ2นะครับ ราคาพูเสมอนะครับ จากตอนแรกนะครับไหลมา 5.00 นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมา 6.60 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับ จากตอนแรกไหลมา 1.20 นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมา 1.18 นะครับ ขยับลงมาจุด 1.18 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับ จากตอนแรกไหลมา 8.00 นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมา 12.00 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับ ดูจากราคาโดยรวมของแฮนดิแคปและอัตรา1คูณ2นะครับ ผลจะออกไปทางฝั่งของปารีสนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ปารีสราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับ และราคาเปิดต่อมา 2 ลูกแบบนี้นะครับ ผมมองว่าปารีสยิงเกิน 2 ลูกแน่นอนครับ และสนามนี้นะครับ ผมขอเลือกไปทางฝั่งของปารีสแซงแชงแมงนะครับ ส่วนใครอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ